ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ MeenNie ครับ กับเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Dead by Daylight นะ บนเว็บไซต์ VIP Pro ไทยกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นรีวิวตัวโปรแกรมล่าสุดกันนะครับ บนเว็บไซต์ VIP Pro ไทยนะ โปร Dead by Daylight เนี่ยเลื่อนลงมาเลยนะครับ จะเป็นเวอร์ชันตัว VIP นะ ราคา 130 point นะครับ เล่นได้ทั้งบน Steam และบน Epic นะ ก็เดี๋ยวดูวิธีการใช้งานแล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับ จะมาเล่น Survival นะครับผู้รอดชีวิตนะทำการกดสั่งซื้อ key buy now ไปเลยนะครับ ราคา 130 point เนี่ย การเติมเงินก็คือผ่านซองอั่งเปา wallet นะ 1 บาทนะครับ เท่ากับ1 point ในเว็บนะครับ1ต่อ1เลยนะครับ ก็สามารถเลือกเติมได้เลยนะครับนะ ก็เมื่อเราสั่งซื้อ key ครับ ไปที่หน้าจัดการ key หรือดาวน์โหลด แล้วก็ไปหน้าล่าสุดนะ อันนี้เนี่ยจะเป็น key ของเรานะครับ Ctrl C คัดลอกไว้ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมขึ้นไฟล์อันตรายแบบนี้นะ กดจุด3จุดครับ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วกดจุด3จุดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดไฟล์อันตราย แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์อันตรายนะครับ คุณจะได้ไฟล์ตัวโปรแกรมมา วิธีการรันโปรครับ ตั้งใจดูนะ ให้รันตัว driver การ์ดจอนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ AMD หรือว่า NVIDIA ให้รันแอดมินตัวโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยรันโปรนั่นเองนะครับนะ ก็รันเลย นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่รันรอบแรกเนี่ยมันจะอัปเดตตัว loader แล้วก็รันใหม่เนี่ยมันจะเด้งว่าให้เรากรอก key นะครับ ให้เราเนี่ย Control C นะครับคัดลอก key มา แล้วจากนั้นเนี่ยมันจะ Control V วาง key ไม่ได้เว้ย มึงต้องจิ้มที่ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วกดเมาส์คลิกขวา มันก็จะวาง key ให้แบบนี้ครับ แล้วก็กด Enter นะ การรันโปรก็คร่าวๆเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับนะ อย่าลืมนะครับ เปิดตัวโปรแกรม driver การ์ดจอก่อนไม่งั้นแล้วรันโปรเกิด Error NVIDIA หรือ AMD ได้นะครับ ต้องรันมันขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมเปิด Overlay ของdriver การ์ดจอด้วย ไม่ว่าจะเป็น AMD หรือว่า NVIDIA นะครับ ก็ดาวน์โหลดรอบแรกนะครับ มันดาวน์โหลดไฟล์ dump นะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะดาวน์โหลดไฟล์ Data เมื่อดาวน์โหลด Data ครบ 100%นะครับ ให้เราทำการเปิดเกมได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ นะครับ ครบ 100%ปึ้งนะครับ ไปที่เกม Dead by Daylight ครับ กดคลิกขวาคุณสมบัติ แล้วก็ติดตั้งหน้า General หน้าทั่วไปเนี่ย ติดตั้งเป็น X ลบ DX11 แล้วค่อยทำการเปิดเกมนะครับนะ ประมาณนี้ การรันโปรคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ ไม่ได้ยากจนเกินไปตัวโปรเราพยายามใช้งานให้ง่ายที่สุดนะครับ รันไม่ได้ยากเลย ถ้าคุณตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยสามารถรันโปรได้เกือบจะทุกเกมนะครับ ที่อยู่ในเว็บไซต์ VIP Pro ไทยนั่นเองนะครับ ก็โอเค เมื่อกี้นะครับ เมนูมันขึ้นมาแล้วก็หายไปนะ ให้เราไปดูการตั้งค่าหน้าจอเกม Dead by Daylight เราว่าเป็นแบบ Windows Full Screen ไหมนะครับนะ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเมนูมันเด้งมาแป๊บนึงแล้วก็หายเนี่ย ให้ไปดูหน้าจอเกม ปรับหน้าจอเกมเป็นแบบ Windows Full Screen ก่อน โอเค เมื่อเข้าไปอยู่ในเกมนี้ครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่กราฟิกนะครับ นี่ครับ Full Screen Mode ตรงนี้นะครับ มันเป็น Full Screen อยู่ให้ปรับเป็นแบบ Windows Full Screen นะครับ แล้วก็กดข้าม นี่เมนูโปรขึ้นมาแล้ว กดปุ่ม Home นะครับในการปิดเปิดเมนูนะ แล้วก็ผมเนี่ยใช้ config นะครับ เพราะผมมี config อยู่ก็กดโหลด config ได้เลย ตัวโปรก็จะเซตให้แบบ auto เลยนะครับนะ หน้าโปรมองนะครับ ผมย้ำแล้วนะ หน้าโปรมอง item อย่าเปิด button mode ถ้าคุณเปิด button mode เนี่ย ตัวโปรมอง item ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะมอง trap มองอะไรเนี่ย มันจะไม่ติดเว้ย ก็อย่าเปิด button mode นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ครับจะมาเล่นโหมด Survival หรือว่าผู้รอดชีวิตนะจ๊ะ ก็ตัวโปรเราไม่โดนดักแบนนะครับ ได้รับความนิยมผู้เล่นล้นหลาม เอาวิ่งเร็วเอาอะไรไปด้วยนะฮะ ผมรู้จะใส่ perk อะไรนะจริงๆอ่ะ จิ้มหลังเอาไปดีวะ กดเลยแล้วกัน นะครับแต่ผมมีล้านกว่า เดี๋ยวขอฟาร์มของนิดหน่อย โอ้เจอห้องเร็วจัดทุกคน นะครับหลักๆเลยนะครับ ตัวโปรเนี่ย ก็มีฟังก์ชัน auto check อะไรเรียบร้อยนะโดนอุ้มก็จะมีด้วย นะครับ นี่เลยนะครับ เอาแบบ perfect เลยนะ คือมันสามารถปรับแบบ perfect หรือว่ากูดก็ได้นะครับนะ เวลา auto check อะประมาณนี้แล้วกัน นะครับ โอ้ย มาครับ ก็ปุ่ม home ปิดเปิดเมนู ลุยโลดเด โอ้ยได้โรงพยาบาลว่ะ นะครับตัวผมก็ยังไม่โดนแบนนะครับ ดูนี่ประมาณนี้เลย บอกเลยนะครับ ตัวโปรเรานี่มองทั้งเห็นเพื่อน killer เห็นอะไรครบหมดนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรนะครับ ที่มองเห็นทั้งเครื่องนี่มองเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งโปรนะครับที่มาว่ะ ครับมีโปรมองมีชัยกว่าครึ่งแล้วพวกเนี้ย ครับ คุณไม่ต้องกลัว ครับ ก็ปั่นไฟไปนี่มองโทเทมมองอะไร จริง ๆ เปิดแค่มองจำเป็นก็ได้นะ โทเทมอยู่ไหนนั่นโทเทมก็จะเขียนบอกนะครับว่าโทเทมเลย window ก็คือหน้าต่างนะ ก็คือตรงตัวภาษาอังกฤษตรงตัวครับนะ ก็น่าจะไม่ยากจนเกินไปทุกคน ก็รีวิวล่าสุดนะครับ ตัวโปรเราไม่โดนดักแบนแน่นอนนี่มีระยะบอก ฆาตกรด้วยกี่เมตรถึงเรานะครับ ถ้ามันจะถึงเราเราก็เดินหลบมาก่อนนะครับ เพื่อนกำลังล่อมานี่แล้วก็เราก็วิ่งไปนู่นนะครับง่ายๆ นะครับผม เพื่อนผ่ามานี่วะ ครับมีหีบมีอะไรมองตรงตัวนะครับ ก็หลักๆคลิปวิดีโอนี้ครับก็มารีวิวมาอะไรแล้วกัน นะครับ บางเครื่องไม่ติดอ่ะเนี่ย อย่างอันนู้นครับมีเปอร์เซ็นต์บอกเลยนะ ว่ากำลังปั่นไฟได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย นี่ครับมันก็จะ perfect เลยนะครับ auto check เรา เฮ้ยจะล่อมานี่ทำไมวะ เพื่อนล่อมานี่วะ เอ๊ะสวย เรื่อยๆครับนี่จัดไป ก็เป็นอีกหนึ่งโปรครับที่เล่นแบบโอ้โหบอกเลยว่าแรงขึ้นรัวๆ โอเคเพื่อนล่อไปนู่น จะเสร็จแล้วขอเสร็จก่อนนะ สวย นะผมเห็นเพื่อนนะเดี๋ยวไปฮิวมัน โอ้ย เห็นไหมวะ โอเคได้อยู่ ไปครับ ชิวๆนับหีบ ผมแทบไม่โดนไล่ล่าเลยพอมันใกล้จะมาเราก็เดินหนีครับเพราะโปรเนี่ยก็มีระยะการบอกนะว่ามันอยู่ห่างเรากี่เมตรกี่อะไร ครับ เหลือตรงไหนอีกอะ เพื่อนล่อมาตรงนี้กันอีกแล้ว โอ้ยหมา เอาให้เสร็จก่อน เฮียโดนดึงว่ะกูโดนละ ฝีมือมันคนละชั้นน้อง ก็คงต้องเป็นกูแหละที่ไปช่วยเพื่อน โครงกระดูกแม่งเฟี้ยวจัด เชี่ยเฝ้าอ่ะ เฝ้าอ่ะ สวย
Like a weapon, attack with no questions. In my own section and they still disconnected, cause their mind's been infected and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection.
อย่าเพิ่งล่อมันนี่นะ
Lyricism and aggression got me feeling my ascension.
เพื่อน
In my passion, my profession, I'm attacking my obsession, taking action and progressing. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second.
วู้ฮู้
And my thoughts at the top, but my mind stay present. Don't let your dreams stop, 'cause
เฮ้ย วู้ฮู้ <laughs> นะครับต้องวิ่งออกแม่งเป็นตัวที่ก็เกรียนนะ ครับโทเทมผมไม่ดึงออกเลยว่ะทุกคน แต่คือโปรมองโทเทมอะไรพวกนี้มีหมดแหละ นะครับ ได้แต่ก็30,000เอง นะครับก็ไปลองเล่นดูนะครับนะ มีมองโทเทมอะไรครบชุด แล้วก็ battle mode ไม่ต้องเปิดนะครับนะก็ประมาณนี้เลยฝั่ง survivor เนี่ย หลักๆก็เป็น auto check แล้วก็เวลาโดนอุ้มอ่ะมันก็จะกดให้ auto ด้วย ฝั่ง killer ก็จะมีล็อกเป้ากดที่ขวาค้างในการล็อกเป้านะครับก็ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับก็เจอใหม่คลิปโดหน้าตัวโปรเราไม่โดนดักแบนฝากอุดหนุนด้วยเว็บไซต์ VP Pro ไทยครับ บ๊ายบาย